สวัสดีพี่ๆนักลงทุนทางช่องทาง YouTube ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้นะครับมาพบกับผมนะครับทีเด็ดทอมมี่นะครับวันนี้นะครับผมคัดทีเด็ดสามคู่เน้นๆมาให้พี่ๆนะครับก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์กันนะครับผมขอสรุปผลงานภายในกลุ่ม วี ไอ พี เมื่อคืนกันก่อนนะครับที่ผมให้ไว้นะครับเมื่อคืนนะครับผมให้พี่ๆไว้ในกลุ่มทั้งหมดห้าบินนะครับบินแรกนะครับลิเวอร์พูลนะครับเปิดบ้านเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับคู่นี้นะผมให้ต่อไปที่ลิเวอร์พูลนะครับและเป็นลิเวอร์พูลนะครับที่เอาชนะไปได้ สามศูนย์ นะครับบินนี้กินเต็มหวานเจี๊ยบนะครับบินต่อไปนะครับเวสต์แฮมนะครับเปิดบ้านเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับคู่นี้ผมให้ต่อไปที่เจ้าบ้านเวสต์แฮมนะครับและเป็นเวสต์แฮมนะครับที่เอาชนะไปได้สามประตูต่อสองนะครับบินนี้กินเต็มหวานเจี๊ยบนะครับบินต่อไปนะครับแอสตันวิลล่านะครับเปิดบ้านเจอกับฟูลแลมนะครับคู่นี้ผมให้ต่อไปที่เจ้าบ้านแอสตันวิลล่านะครับและเป็นแอสตันวิลล่านะครับที่เอาชนะไปได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับบินนี้กินเต็มหวานเจี๊ยบนะครับบินต่อไปนะครับบาร์เซโลนาเปิดบ้านเจอกับอาราเบสนะครับผมให้ลองไปที่อาราเบสลูกครึ่งควบสองนะครับผลประกอบการคู่นี้นะครับบาร์เซโลนาเอาชนะไปได้ สองหนึ่ง นะครับแต่บาร์เซโลนานะครับยิงไม่เกินเกณฑ์ต่อนะครับผมให้ลองไปที่อาราเบสนะครับบินนี้กินเต็มหวานเจี๊ยบนะครับบินสุดท้ายนะครับอินเตอร์มิลานนะครับเปิดบ้านเจอกับโฟซิโนเน่นะครับคู่นี้ผมให้ต่อไปที่เจ้าบ้านอินเตอร์มิลานนะครับและอินเตอร์มิลานนะครับเอาชนะไปได้ สองศูนย์ นะครับแต่ยิงไม่ถึงเกณฑ์ต่อนะครับบินนี้นะครับผมไม่ได้ไม่เสียนะครับผมยกนะครับสำหรับบิน วี พี ที่ให้ไว้ในกลุ่มห้าบินนะครับเข้าเต็มสี่บินยกไปหนึ่งบินนะครับหักลบกำไรกันแล้วนะครับยังทำกำไรให้พี่ๆภายในกลุ่มกันต่อเนื่องนะครับสำหรับบิน วี ไอ พี นะครับสำหรับพี่ๆสายบอลสดภายในกลุ่มของผมนะครับผมยังพาพี่ๆรันกันต่อเนื่องนะครับพาพี่ๆบวกกันทุกวันนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับผมนะครับแอดกันเข้ามาได้นะครับ แอล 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 เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับหรือว่าตอง L ตองเจ็ดนะครับหรือพี่ๆคนไหนนะครับที่แอดไม่เป็นนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับผมขอย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับพี่ๆคนไหนนะครับที่เข้ามาภายในกลุ่มผมแล้วนะครับผมขอรับประกันนะครับว่าพี่ๆจะได้กันมากกว่าเสียอย่างแน่นอนนะครับมาเริ่มวิเคราะห์กันเลยนะครับวันนี้คัดมาให้แค่สามคู่นะวันนี้บอลน้อยนะครับมาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับเป็นบอล เอฟ เอ คัพนะครับเป็นคู่ระหว่างฮอร์แชมนะครับเปิดบ้านเจอกับบาร์ลี่นะครับคู่นี้นะครับจะลงเตะกันในเวลาตีสองครึ่งนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเป็นตัวเต็ง วี ไอ พี ภายในกลุ่มของผมนะครับผมเลยเปิดให้พี่ๆเล่นกิจกรรมทายผลสกอร์กันเข้ามาในใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่ทายถูกนะครับแอดไลน์ แอด แอล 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 เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับเข้ามารับของรางวัลกันได้เลยนะครับอย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะครับมาดูที่ผลงานการพบกันของสองทีมกันก่อนเลยนะครับหนึ่งนัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะเป็นบอล เอฟ เอ คัพเลกแรกนะครับฮอแชมป์นะครับออกไปเยือนบาร์ลี่นะครับเสมอกันไปสามประตูต่อสามนะครับอัตราการชนะอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปนะครับที่ทั้งคู่เจอกันนะครับทำเงินไปหนึ่งนัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับมาเริ่มที่เจ้าบ้านฮอแชมป์นะครับห้านัดหลังสุดชนะไปสามเสมอไปหนึ่งแพ้ไปหนึ่งนะครับโดยที่นัดล่าสุดของฮอแชมป์นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของแฮชแท็กยูไนเต็ดนะครับแพ้กับแฮชแท็กยูไนเต็ดไป สองศูนย์ นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนแฮนดิแคปของฮอแชมนะครับทำเงินไปสามนัดเสียไปหนึ่งนัดนะครับมาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านตัวเองของฮอแชมกันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดชนะไปสามเสมอไปหนึ่งแพ้ไปหนึ่งนะครับโดยที่นัดล่าสุดเปิดบ้านเจอแฮชแท็กยูไนเต็ดนะครับแพ้กับแฮชแท็กยูไนเต็ดไปสองประตูต่อศูนย์นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปนะครับไม่ทำเงินนะครับเสมอไปหนึ่งนัดเสียไปหนึ่งนัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของฝั่งทีมเยือนบาร์ลี่กันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดชนะไปหนึ่งเสมอไปสามแพ้ไปหนึ่งนะครับโดยที่นัดล่าสุดของบาร์ลี่นะครับออกไปเยือนดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับแพ้กับดาร์บี้เคาน์ตี้ไป สามศูนย์ นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดของบาร์ลี่นะครับทำเงินไปหนึ่งนัดเสียไปสี่นัดนะครับมาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของบาร์ลี่กันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดนะครับชนะไปสามเสมอไปหนึ่งแพ้ไปหนึ่งนะครับโดยที่นัดล่าสุดของบาร์ลี่นะครับออกไปเยือนดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับแพ้กับดาร์บี้เคาน์ตี้ไป สามศูนย์ นะครับอัตราการชนะที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของบาร์ลี่นะครับทำเงินไปสามนัดเสียไปสองนัดนะครับมาดูที่สภาพความพร้อมของนักเตะทั้งสองทีมกันบ้างนะครับเริ่มที่เจ้าบ้านฮอแชมนะจากนอกลีกไม่มีปัญหาตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาให้กวนใจนะครับจากเกมที่แพ้แฮชแท็กยูไนเต็ดไป สองศูนย์ นะครับจึงสามารถเลือกจัดทีมได้ตามใจชอบนะครับและน่าจะเปิดเกมสู้ทีมจากลีกวันได้ตามระบบ สี่ สาม สาม นะครับนำโดยสามกองหน้าอย่างชามี่เฟเนรอนนะครับกับลีฮาร์ดิงนะครับและเจมส์แฮมมอนนะครับประสานงานร่วมกันในเกมวันนี้นะครับส่วนสภาพความพร้อมฝั่งทีมเยือนบาร์ลี่นะครับทีมเยือนจากลีกวันนะครับยกพลมาสู้แบบไม่มีใครเดี้ยงหรือติดโทษแบนนะครับโดยเกมนี้นะครับจะเลือกใช้แท็กติกประจำนะครับ สาม สี่ หนึ่ง สอง นะครับพร้อมกับเลือกส่งอดัมฟิลิปนะครับรับบทบาทเป็นกลางรุกอยู่ข้างหลังเดวันเดโคนะครับและแม็กวาลเตอร์นะครับที่จะลงบูร่วมกันในเกมวันนี้นะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้นะครับเปิดมาให้ทีมเยือนบาร์ลี่เป็นฝ่ายต่อลูกครึ่งควบสองนะครับส่วนราคาสูงต่ำเปิดมาให้สามลูกควบสามลูกครึ่งนะครับส่วนราคา หนึ่ง เอ็กซ์ สอง นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านมีโอกาสชนะจ่ายที่ เจ็ดจุดห้าสอง เท่านะครับเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับมีโอกาสชนะจ่ายที่ หนึ่งจุดสองสอง เท่านะครับมาฟังทรรศนะของคู่นี้กันก่อนเลยนะครับพอแชมป์เจ้าบ้านบินต่ำอยู่นอกลีกนะครับอีกทั้งพลาดท่าต่อคู่ต่อสู้ร่วมลีกคาบ้านไปสองประตูต่อศูนย์นะครับแต่ภาพรวมนะครับยังพอเชียร์ขึ้นนะครับเพราะห้านัดหลังสุดนะครับชนะไปถึงสี่นะครับแถมหนึ่งในนั้นนะครับออกไปเยือนเสมอกับบาร์ลี่ไปแล้วนะครับสามประตูต่อสามนะครับก่อนจะกลับมา replay อีกครั้งในรังตัวเองนะครับซึ่งถือว่าพอมีลุ้นนะครับเนื่องจากทีมเยือนนะครับฟอร์มแผ่วยาวนะครับเมื่อสะกดชัยไม่เจอสามแมตช์นะครับและไม่ชนะใครต่อเนื่องมาห้านัดแล้วนะครับดังนั้นในศึก เอฟ เอ คัพนะครับทีมเล็กนะครับมักทำได้นะครับอย่างเกมแรกนะครับฮอแชมแสดงให้เห็นว่าด้วยการไปเสมอสามประตูต่อสามนะครับจึงไม่แปลกนะครับหากทีมเยือนนะครับที่ผลงานไม่ค่อยจะดีนะครับจะสะดุดอีกนัดนะครับ ราคาเปิดมาสูงมากนะครับที่ลูกครึ่งควบสองนะครับตรงนี้นะครับวัดบอลรองนะครับอย่างแย่แพ้ไม่เกินหนึ่งลูกนะครับฟันธงรองไปที่ฮอแชมนะครับคู่ต่อไปนะครับเป็นคู่ระหว่างฟอเรสต์ กรีนโรเวอร์นะครับเปิดบ้านเจอกับสคาโบโรนะครับคู่นี้นะครับจะลงเตะกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านะครับมาดูที่ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมกันก่อนเลยนะครับห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะฟอเรสต์ กรีนโรเวอร์นะครับเอาชนะสกาโบโรไปได้หนึ่งนัดเสมอกันไปสองนัดนะครับแพ้กับสกาโบโรไปสองนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะเป็นบอล เอฟ เอ คัพเลกแรกนะครับที่ฟอเรสต์ กรีนโรเวอร์นะครับออกไปเยือนสคาโบโรนะครับเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปนะครับที่ทั้งคู่เจอกันทำเงินไปหนึ่งนัดเสียไปหนึ่งนัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับเริ่มที่เจ้าบ้านฟอเรสต์ กรีนโรเวอร์นะครับห้านัดหลังสุดชนะไปหนึ่งเสมอไปสองแพ้ไปสองนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับฟอเรสต์ กรีนโรเวอร์นะครับออกไปเยือนทันเมียโรเวอร์นะครับแพ้กับทันเมียโรเวอร์ไป สามศูนย์ นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดของฟอเรสต์ กรีนโรเวอร์นะครับทำเงินไปหนึ่งนัดเสียไปสี่นัดนะครับมาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านตัวเองของ ฟอเรสต์ กรีนโรเวอร์ กันบ้างนะห้านัดหลังสุดชนะไปสองเสมอไปหนึ่งแพ้ไปสองนะครับโดยที่นัดล่าสุดของ ฟอเรสต์ กรีนโรเวอร์ นะครับเปิดบ้านเจอกับไบรตัน ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดของ ฟอเรสต์ กรีนโรเวอร์ นะที่ลงเล่นในบ้านตัวเองนะครับทำเงินไปสองนัดเสียไปสามนัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของฝั่งทีมเยือนสคาโบโรกันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดชนะไปสองเสมอไปสองแพ้ไปหนึ่งนะครับโดยที่นัดล่าสุดของสคาโบโรนะครับออกไปเยือนอัลเฟตันทาวน์นะครับเอาชนะอัลเฟตันทาวน์ไปได้ สามหนึ่ง นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดของสคาโบโรนะครับทำเงินไปสามนัดเสมอไปหนึ่งนัดเสียไปหนึ่งนัดนะครับมาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของสคาโบโรกันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดชนะไปสี่และแพ้ไปหนึ่งนะครับโดยที่นัดล่าสุดสคาโบโรออกไปเยือนอัลเฟตันทาวน์นะครับเอาชนะอัลเฟตันทาวน์ไปได้ สามหนึ่ง นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของสคาโบโรนะครับทำเงินไปสี่นัดเสียไปหนึ่งนัดนะครับ มาดูที่สภาพความพร้อมของนักเตะทั้งสองทีมกันบ้างนะครับไปเริ่มที่เจ้าบ้านฟอเรสต์ กรีนโรเวอร์นะครับเจ้าบ้านจากลีกทูนะครับผลงานตอนนี้นะครับถือว่าดูไม่ดีเลยนะครับเพราะห้านัดหลังสุดนะครับชนะมาได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับอย่างไรก็ตามนะครับด้วยโปรแกรมบอลถ้วยแบบนี้นะครับน่าจะมีการปรับทัพไม่ต้องสงสัยเลยนะเพราะนักเตะอย่างชอนโรเบอร์สันครับกองหลังแล้วก็ชาลีแม็กเคนนะครับเท็ดดี้เจนนะครับสองกองกลางนะครับและปิดท้ายที่ไทริสโอโมโดเย่นะครับกองหน้านะครับพร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทั้งหมดนะครับส่วนสภาพความพร้อมฝั่งทีมเยือนสคาโบโรนะครับแขกรับเชิญจาก National League นะครับผลงานโดยรวมถือว่าไม่แย่นะแถมทริปเยือนคราวนี้นะครับจะเลือกใช้งานผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงสนามอีกด้วยนะครับ นำทัพโดยแฟรงค์มูเฮิร์นนะครับดาวซัลโวของทีมที่ยิงไปแล้วห้าประตูนะครับรับหน้าที่ยืนค้ำเดี่ยวเป็นหน้าเป้ารับเป็นตัวจบสกอร์นะครับและจะช้อนหลังด้วยที่ key man หลักอย่างเลวิสลาวนี่นะครับและลูก้าโควิลนะครับช่วย support อีกหนึ่งแรงนะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านฟอเรสต์ กรีนโรเวอร์เป็นฝ่ายต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับส่วนราคาสูงต่ำเปิดมาให้สามลูกนะครับส่วนราคา หนึ่ง เอ็กซ์ สอง นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านมีโอกาสชนะจ่ายที่ หนึ่งจุดสี่หก เท่านะครับเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับมีโอกาสชนะจ่ายที่ ห้าจุดสองสอง เท่านะครับมาฟังทรรศนะของคู่นี้ก่อนเลยนะครับสคาโบโรนะครับตกเป็นรองทุกด้านก็จริงนะแต่เห็นได้ว่าเกมนี้นะครับเจอกันหนแรกนะครับทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวนะครับแม้เป็นสถานการณ์เปลี่ยนกลับมาเป็นผู้บอเยือนนะครับที่โอกาสแพ้ค่อนข้างสูงครับแต่เชื่อว่านะครับเล่นเต็มสูบยังไงก็ได้ลุ้นนะครับเพราะขณะที่ ฟอเรสต์ กรีนโรเวอร์นับเจ้าถิ่นเองนัดนี้นะครับมีเจตนาที่ชัดเจนนะครับก็คือส่งผู้เล่นชุดผสมลงบูนะครับบวกกับผลงานในชั่วโมงนี้นะครับไม่ได้ดูดีอะไรเลยนะครับโดยการที่นัดนี้นะครับไม่ได้จะชนะง่ายๆนะครับหากจะถลุงคู่แข่งแบบขาดลอยแล้วครับผมขอฟันธงลองไปที่สคาโบโลนะครับคู่สุดท้ายนะครับเป็นคู่ระหว่างเบอร์ตันอัลเบียนนะครับเปิดบ้านเจอกับพอร์ตเวลนะครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านะครับมาดูที่ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมกันก่อนเลยนะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเบอร์ตันอัลเบียนเอาชนะพอร์ตเวลไปได้สองนัดเสมอไปหนึ่งนัดแพ้กับพอร์ตเวลไปสองนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเป็นบอล เอฟเอคัพเลกแรกนะครับที่เบอร์ตันออกไปเยือนพอร์ตเวลนะครับเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับทำเงินไปสามนัดเสียไปสองนัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับเริ่มที่เจ้าบ้านเบอร์ตันอัลเบียนนะครับห้านัดหลังสุดไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอไปสองแพ้ไปสามนะครับโดยที่นัดล่าสุดของเบอร์ตันอัลเบียนนะครับออกไปเยือนนอตแฮมตันทาวน์นะครับแพ้กับนอตแฮมตันทาวน์ไป สองศูนย์ นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราส่งของเกมอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดของเบอร์ตันอัลเบียนนะครับทำเงินไปหนึ่งนัดเสียไปสี่นัดนะครับมาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านตัวเองของเบอร์ตันอัลเบียนกันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดชนะไปสี่เสมอไปหนึ่งนะครับโดยที่นัดล่าสุดของเบอร์ตันอัลเบียนนะครับเปิดบ้านเจอกับเลตันโอเรียนนะครับเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ นะครับอัตราการชนะที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านตัวเองของเบอร์ตันอัลเบียนนะครับทำเงินไปสี่นัดเสียไปหนึ่งนัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของฝั่งทีมเยือนพอร์ตเวลกันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดชนะไปหนึ่งเสมอไปสองแพ้ไปสองนะครับโดยที่นัดล่าสุดของพอร์ตเวลนะครับออกไปเยือนลินคอนซิตี้นะครับเสมอกับลินคอนซิตี้ไป หนึ่งหนึ่ง นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดของพอร์ตเวลนะครับทำเงินไปสองนัดเสียไปสามนัดนะครับมาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของพอร์ตเวลกันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดนะครับชนะไปหนึ่งเสมอไปสองแพ้ไปสองนะครับโดยที่นัดล่าสุดของพอร์ตเวลออกไปเยือนลินคอนซิตี้นะครับเสมอกับลินคอนซิตี้ไป หนึ่งหนึ่ง นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของพอร์ตเวลนะครับทำเงินไปสามนัดเสียไปสองนัดนะครับมาดูที่สภาพความพร้อมของนักเตะทั้งสองทีมกันบ้างนะครับเริ่มที่เจ้าบ้านเบอร์ตันอัลเบียนครับเจ้าบ้านจากลีกวันนะครับผลงานน่าเสือจัดว่าไม่เอาอ่าวเลยทีเดียวนะครับหลังจากชนะใครไม่เป็นมาห้านัดซ้อนแล้วนะครับด้านความพร้อมมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บค้างสต็อกอยู่ที่สามรายด้วยกันนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นคือกองกลางดาวรุ่งอย่างโคโวบานะครับที่ต้องพักรักษาตัวต่อไปนะครับอย่างไรก็ตามนะครับนัดนี้นะครับยังจะเลือกใช้งานผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงบูนะครับโดยมีเบอร์ลินลูบาบานะครับที่จะลงทำหน้าที่จบสกอร์ตามเดิมนะครับส่วนสภาพความพร้อมฝั่งทีมเยือนพอร์ตเวลนะครับแขกรับเชิญจากลีกวันเหมือนกันนะครับมีแข้งเดี้ยงค้าสต็อกถึงหกรายนะครับแถมชวดใช้งานแอรี่อาร์บาเตอร์นะครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งในวัยเพียงแค่สิบเก้าปีเท่านั้นครับเนื่องจากติดโทษแบนนะครับจึงคาดว่าแมตช์นี้นะครับจะส่งทอมคอรอนนะครับจะได้ลงทำหน้าที่แทนนะครับด้านเกมรุกจะวางเป็นอัลฟี่เดวินนะครับหัวหอกวัยรุ่นเพียงสิบเก้าปีนะครับที่จะลงค้ำเดี่ยวเป็นหน้าเป้านะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านเบอร์ตันอัลเบียนเป็นฝ่ายต่อปอปอนะครับส่วนราคาสูงต่ำเปิดมาให้สองลูกครึ่งนะครับส่วนราคา หนึ่ง เอ็กซ์ สอง นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านมีโอกาสชนะจ่ายที่ สองจุดหนึ่งเจ็ด เท่านะครับเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับมีโอกาสชนะจ่ายที่ สองจุดเก้าหนึ่ง เท่านะครับ มาฟังทรรศนะของคู่นี้ก่อนเลยนะครับแม้จะมีปัญหาในเรื่องการจัดทัพเล็กน้อยนะครับแต่ส่วนตัวนะครับยังมองว่าด้วยขุมกำลังที่เหลืออยู่ของพอร์ตเวลนะครับจะสามารถสู้กับคู่แข่งได้แบบสนุกแน่นอนนะครับอีกอย่างนะครับเจ้าบ้านในวันนี้ก็คือเบอร์ตันอัลเบียนนะครับที่อยู่ในช่วงเวลาที่ฟอร์มการเล่นไม่เอาไหนนะครับและด้วยการชนะใครนะครับไม่ได้มาห้านัดซ้อนเข้าไปแล้วนะครับแม้จะได้เปรียบจากการลงเล่นในบ้านก็ตามนะครับแต่รับรองว่างานนี้ไม่ง่ายอย่างแน่นอนนะครับผมขอฟันธงนะครับลองไปที่พอร์ตเวลนะครับ แล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับในการวิเคราะห์บอลวันนี้นะครับวันอังคารที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับโดยผมทีเด็ด ทอมมี่นะครับวันนี้คัดมาให้สามคู่นะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้หนึ่งรอบนะครับคู่แรกนะครับฮอแชมเปิดบ้านเจอกับบาร์ลี่นะครับคู่นี้นะครับผมให้พี่ๆนักลงทุนกดลองไปที่เจ้าบ้านฮอแชมในราคาลูกครึ่งควบสองนะครับคู่ต่อไปนะฟอเรสต์ กรีนโรเวอร์นะเปิดบ้านเจอกับสกาโบโลนะครับคู่นี้ผมให้พี่ๆนักลงทุนกดลองไปที่ทีมเยือนสกาโบโลในราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับคู่สุดท้ายนะครับเบอร์ตันอัลเบียนเปิดบ้านเจอกับพอร์ตเวลนะครับคู่นี้ผมให้พี่ๆนักลงทุนลองไปที่ทีมเยือนพอร์ตเวลในราคาปอปอนะครับแล้วก็สรุปให้ครบทุกคู่แล้วนะครับสำหรับวันนี้ที่คัดมาให้สามคู่นะพี่ๆชอบคู่ไหนก็เลือกตามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่สนใจอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับผมนะครับแอดกันเข้ามาได้นะครับ แอล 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 เจ เจ็ด เจ็ด นะครับหรือว่าตอง L ตองเจ็ดนะครับหรือพี่ๆคนไหนนะครับที่แอดไม่เป็นนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ๆคนไหนนะครับที่ชอบให้ผมทำคลิปแบบนี้ออกมาบ่อยๆนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและส่วนวันนี้นะครับผมทีเด็ด ทอมมี่นะครับต้องขอลาพี่ๆไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ